ฮัลโหลทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆของเราอีกเช่นเคยนะครับ นี่คือเจ้าช้าง elephant เจ้าช้าง โอ้ my god ช้างตัวใหญ่ โอ้ โอ้ว้าว โอเค พี่ช้าง elephant นี่ ตัวต่อไปปลานีโม่ปลานีโม่นะฮะ ว้าว อู้ย ทางนี้ วู้ฮู้ปลานีโม่ ปลามานี่แล้ว ปลาตัวจิ๋วปลาการ์ตูนนะฮะ นี่มีไฟด้วย โอเค ตัวต่อไป elephant สีชมพู โอ้โห สีสวยมาก โอ้ เฮ้ย มันเหมือนจะเดินไม่แข็งแรง โอ้ก้าวไปแล้ว เฮ้ย หันหน้ามาทางนี้ โอ้ my god โอเค โอ้ crocodile เอ้ยไดโนเสาร์ โอ้ตัวนี้เดินไม่ได้นะ อ๋อ crocodile crocodile ว้าว crocodile วู้ฮู้ crocodile โอเค นี่คือเจ้าแมมมอธ ว้าว เจ้าแมมมอธแบตเตอรี่หลุด โอเค โอ้เย่ แมมมอธ วู้ฮู้ เจ้าลิงชิมแปนซี คราว โอเค บ๊ายบาย